ชุมชนคุณธรรมบ้านปากพล เป็นชุมชนคุณธรรมที่ตั้งอยู่บ้านปากพล ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง ปากพลมีหลักฐานเชื่อได้ว่ามาจากชาวจีน สืบเชื้อสายมาจากทหารพรรคก๊กมิน อพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้ ตั้งชื่อบริษัทว่า ปักปุ่น ปัก หมายถึงคำนำหน้าผู้ชายในตระกูล ปุ่น หมายถึงคำนำหน้าผู้หญิงในตระกูล คนไทยออกสำเนียงว่า ปากพล เป็นบริษัทนำเข้าเครื่องจักรและวิทยาการสมัยใหม่ด้านการเกษตร ปัจจุบันมีจุดชมวิววัดเก่าปากพล เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ มีต้นมะขามใหญ่ เป็นรุกขมรดกของแผ่นดิน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของชุมชน หรือจะไปนมัสการรูปเหมือนพ่อท่านชู ซึ่งเป็นพระที่คนในชุมชนนับถือสักการะบูชามายาวนานจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านปากพลจะนำปลาหรือสัตว์น้ำที่ได้จากทะเล และสินค้าเกษตรมาซื้อขายกันตอนเช้า ที่ตลาดนัดบ้านปากพลทุกวัน หลังจากนั้นลงเรือไปดูวิถีเลที่ชาวบ้านออกเรือหาปลา ซึ่งปลาที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ปลาหัวโมง เป็นปลาที่มีในทะเลสาบสงขลาเท่านั้น เอามาทำเป็นแกงส้ม แกงเผ็ด หรือจะนำมาตากเป็นปลาแดดเดียว ถือเป็นอาหารพื้นถิ่นที่อร่อย หากสนใจชมบ้านสมัยก่อนในชุมชน ก็ยังพอมีให้ได้ชม
ถ้าพศ90เป็นเรือนหอใหญ่ที่สุดในปากพงแล้ว เสาทุกต้นไม่มีตาปูนเลยเมื่อสมัยนั้นไม่มีตาปูนได้ ท่านอยู่เมื่อ ยันเป็นครูที่นี่แกก็ เกษียณนะแกก็มรณภาพพศ90แกเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง มีคนมาฝึกทหารอยู่ที่นี่ แล้วก็มีแช่น้ำแช่น้ำยาที่วัด ทำของขลัง แกเป็นครูบาอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านบอกว่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง มันตรงกับวันจันทร์ ยังจำได้ว่าวันที่ 10 ธันวา 84ตรงกับวันจันทร์วันนั้น แกบอกว่าพวกกูคอยดูตั้งแต่เดี๋ยว เครื่องบินตก กูได้ไปแลกันแล้วเดี๋ยว ก็ตกจริงอะนะ แก็มรณภาพมี ท่านสมบัติ เป็นเจ้าภาพ
ชุมชนมีศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาให้ทุกคนมาเรียนรู้ แล้วนำไปปฏิบัติเป็นหลักในการดำเนินชีวิต มีวัดปากพลเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน ชุมชนยังมีโฮมสเตย์ไว้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสวิถีชุมชนถึง2แห่งคือ โฮมสเตย์ผู้ช่วยโป้ง หัวปอโฮมสเตย์ ชุมชนคุณธรรมบ้านปากพล ขอเชิญชวนท่านได้มาเยี่ยมเราสักครั้ง มาชิมแกงส้มปลาหัวโมง ปลาที่มีเฉพาะในทะเลสาบสงขลาเท่านั้น
ครับ